เนาะได้มาเท่าไหร่500,000
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ ปิดบ่อยด้วย
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับการติดตั้งหลอดไฟหน้า LED นะครับ แบบสีขาวนะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ3 step นี่นะครับถอดมาแล้วนะครับ กับเจ้า zoomer X นะครับ คันสีขาวนะครับ
เอาตรงนี้ออกเลยเนาะ เอาออกเลย
อยู่ใจนะตัดไป ตัวนี้ก็เป็นขั้วตัวเก่านะครับ มดแกะนี่ออกมา ใส่สวิตช์3 step ด้วย สวิตช์ไฟ3 step นะครับเสียบไป แกะง่ายๆนะครับสวิตช์ไฟ3 step ตัวนี้นะครับเท่ากับเวฟ 110i นะครับ ใส่มาเลย โดยช่างแท่งนะครับ ขาแรงนะครับ วันนี้มาต่อไฟให้เลยนะครับวันนี้
มันกันไกลอยู่ไหน
ต่อตามสีเลยใช่ไหมช่างแท่ง
ครับ
บอกว่าต่อตามสีนะครับ สั่งโลอะไรมาจากกรุงเทพ
ก็รอเซียน ตัวใหม่
โอ้เขมรชอบแบบนั้นเลยนี่
ครับ
คู่เท่าไหร่
4,000 กว่า
อู้ แพงกว่าดีอีก
ครับ
เขาขึ้นมาวันไหนล่ะ
โอ้
ฮะ
ขึ้นมาฮะ
เขาขึ้นมาวันไหน
ขึ้นมาวันไหนได้โลอ่ะวันนั้นแหละขึ้นมาวัน
นี่ได้ยังช่างใหญ่ อ๋อ
ใส่กำลัง
ต้องถอดไปแป๊บหนึ่งไม่เป็นไร แท่งนี้ ต่อตามสีเลยนะครับ สีเขียวนะครับสายดินนะครับหรือสายกราวนะครับ สายสีน้ำเงินสายสีขาวนี่เป็นสายไฟนะครับสูงต่ำ ถูกสายหรือยัง
ถูกแล้ว
แบงค์แต่ก่อนท่านนี้ไม่ใช่เราใส่อะไรนี่
ไม่ใส่แล้วครับ
มันเป็นอะไร
เพราะมันขาดพี่
อ๋อ
นานแล้ว
มันนานแล้ว
มันไม่เป็นทวิตตัวนี้ไงถ้าทวิตนี้มัน
มันต้องใช้สวิตช์3 step ด้วยกลางวันเราก็ปิดไม่งั้นมันติดตลอดมันก็ใช้ได้
เดียว
ไม่นาน
ต้องใส่สปริงหน่อยลืม
ใส่ไป รุ่นนี้ดึงยากนะ ทำมาแน่นไม่เหมือนรุ่นเก่า
ใช่ไหม มันดะยูคลิก ถูกไหมนี่
ถูกแล้ว
ใช่ไหมนี่
ต่อตามสีเลยนะครับ